ครับ MU NINE Channel นะครับ อ่าพี่วามาทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีพี่อ๋อไปรับปู่ผ่องมานะเมื่อสักครู่
ครับผมบอกว่าคุณ
อ๋อ
อ่ะ
ถึงนะครับ
ครับเพิ่งมาถึง
เนียนเลยเนียนเลย
เราจะไปรับปูผ่องกันนะครับบนรถโอ้แอดแอดมินมาแล้วนะครับแอดมินมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับไปรับ
ปู่ผ่องนะครับปู่ผ่อง
มีกระเป๋าไหม
เฮ้ยพวกแกต้องไปรับกระเป๋าที่พี่ถ่ายรูปพี่จะถ่ายรูปให้เลย
เฮ้ย ปู่มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ปู่สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีจ้า
นี่
อาจจะเอ็มมา
โอ้ปู่ตะเบ๊ะเลย
สอง
วันนี้เรามาต้อนรับนะฮะผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านเรา
ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว มานี้
มาบ้ามาได้
นะครับ มากับใครเอ่ยนะปู่ผ่องสวัสดีครับผ
อ่าสวัสดีสวัสดีครับ
มปู่ผ่องสวัสดีครับอู้หน้าตาผ่องใสมากเลยครับ
โอ้ขินหวาดขินหวาด
มาถึงแล้วนะครับ
เออมาถึงแล้วนะ
คือส่งอ้วนก็เก่าอ่ะ
อ้วน บ่นะ
กินข้าวแซ่บวะเนี่ย
มาเนี่ย
เอาเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อน
ไปโรงพยาบาลน้ำหนักแรงขึ้นอีกสี่กิโล
มาแล้วนะครับหลานน้อยก็มาแล้วนะครับ
โอ้
อุ้ย
มาอยู่
กลมแล้วเข้าก่อนเข้าก่อน
จินนี่ปะเนี่ย
เออเก้าสิบสี่
โอ้น้ำหนักขึ้นนี่เลย
มาแล้วครับป้ามาแล้ว
ผมว่าอยู่เป็นไอ้เป็นไอ้สี
เก้าสิบสี่เลย
บวมบวมอ้วนๆ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้อยสี่กิโล
อืมร้อยสี่โล
จากวันนอนมาน่ะ หรือไปอยู่
บ่แล้วน้ำหนักเจ้าของ
โอ้
น้ำหนักน้ำหนัก
เกิดยังไง
แต่ว่ามาแตะวันนอนมันก็ร้อยห้าสิบ
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
หนาวหนาวหนาวมาตา
อ่ามันก็บอกเห็นอยู่คนบ่เห็นเลย
นั่นก็ไม่เย็นมือนี่ละพวก
หนาวหนาวหนาว
เย็นนี่เลยอยู่ดอนกับว่าเย็น
สองสามมือมันนี่บ่เย็นเลยมือมีมือนี่แหละมันเย็น
เออแล้วมันร้อนมันหนาวเลย
ปู่จะมาเขาดาวนะครับ ปู่
โอ้มาถึงแล้วนะครับ
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
ปู่จะมาเขาดาวที่กกอกนะครับ วันนี้เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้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 
เขาดาวเลยเหรอ พรุ่งนี้
ออกมาแจ้งโมงครับปู่ครับ
แล้วย่าล่ะครับย่าย่าจะตามมาทีหลังเนาะ
เออตามมาหลัง
ย่ากำลังตามมาครับ
มากับป้าอ่อนนะครับ
ทั้งนี้ฮอดเนี่
เออย่ากำลัง
อ๋อย่ามากับป้าวอน
ยเพิ่นฮอดมานอน
เออมาพร้อมมานี่ครับ
วางโอ้ใช่ครับ
กับนกยุง
เออ เออ เพิ่นลาบ่ลงยง
อืม หลานน้อยมาครับหลานน้อยมานะเอ้า
นะครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับ บรรยากาศหลังบ้าน
บ้านครับครอบครัว
สวัสดีครับ
ครับครับเพิ่งพี่อ๋อก็เพิ่งมาไปรับปู่มานะครับ
อ๋อเป็นรถนำเนาะรถนำ
รถนำรถนำ
รถนำรถนำ
ทำไมมือมือสั่นเลย
โอ้หนาวเว้ย
อุ้ยสั่นเลยเฮ้ย
เปลี่ยนบ่ปู่ เปลี่ยนแปลงบ่
เปลี่ยน
เปลี่ยนเดินวะ
พญามากเป็นโตแล้วนะ
เออเห็นแล้วเรียนไปรับเรียนไปลบรถพุ่นแล้วว่า
อ่ะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เช้าก็คงจะได้เห็นปู่ไปดูพญานาคนะครับ
ครับ
ปู่
เรียนไปลบรถพุ่นแล้ว
ปู่เดินไปดูสายๆนี่ได้ให้พี่ออกมาก่อนนะครับ
<laughs>
ให้ผมมาก่อน
โหปูตื่นตั้งแต่ตีสี่นู่น
นั่นดินั่นดินี่สำคัญนี่เลย
ไปฮอดแล้วบางอย่างน่ะเรียนไปฮอดพุ่นแล้วเห็นแล้วเป็นหูลูกเป็นหลาน
ปู่ตื่นแต่เช้านี่เด้ อ๋อแล้วก็แล้ว
อ๋อ
เออ
ก็โคกกันมา
เพราะว่าจังบ่โค้งไว้ฮอด
โอ้เสือเรื่องแสง
อ๋อครับเออฝืดแฟตหน่อยไหมเว้ยเอา
แสบตาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปู่รับได้เนาะปู่เนาะ
โอ้เสือไหมรายการเลยวะ
เสือกักเสือกัก
อันนี้ก็เยอะเรื่องแสงกันด้วยเนี่ยนี่สะท้อนแสง
เออใช่ใช่ใช่
หรือใส่เลือดแสงแล้วตัวนี้
วันนี้แสง จับเลย
ของเกาหลี
อืมเสื้อเกาหลี
ตัวละห้าสิบบาทซื้อนุ่ง
โอ้
ละห้าสิบ
อืม
ลุงก็เอ้ยปูปูก็มาตรวจตรวจงานห้องน้ำ
เอาออกมาอีกเนาะบาดนี้เนาะเอามาอีกบาดนี้
นะ
ตรวจงานห้องน้ำ
อันไหน
ห้องวะ
แมนมันยืด
นะครับ
งานครับ
ยืดทำไมเนี่ย
ต่ออยู่ครับต่ออยู่มีโครงการต่ออยู่ปู่เว้ย
ต่อมาไหมบาดนี้มันก็มีหมองพักไว้
ครับต่ออยู่ต่อเป็นกั้นเป็นส่วนตัวเลยนะครับ
เนี่ย
กั้นเป็นส่วนตัวเลยนะครับตรงนี้
ปูก็มาแล้วนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะถามนาที